สวัสดีค่ะ ในคลิปวันนี้นะคะจะมาเข้าท่านาวาสนะหรือท่า boat pose นะคะ หรือถ้าเป็นภาษาไทยคือท่าเรือค่ะ วันนี้นะคะจะมาดู trick ในการเข้าท่าเรือ หรือเจ้านาวาสนะว่าเราจะมีการเข้าท่ายังไงได้บ้างนะคะ ท่านี้เนี่ยนำมั่นใจว่าสาวๆส่วนใหญ่น่าจะชอบค่ะ เพราะว่าท่านี้เป็นการใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ เราจะผู้ที่ทำคือเราจะได้กล้ามเนื้อหน้าท้องกล้ามเนื้อก้นกล้ามเนื้อต้นขานะคะจะเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าเราต้องโฮในส่วนของหน้าท้องเอาไว้นะคะสำหรับ option แรกเลยในคนที่ตัวตึงมากๆนะคะ ผู้ฝึกนะคะสามารถนั่งแล้วก็ตั้งเข่าขึ้นมาตรงนี้ดูร่างกายแต่ละคนว่าฉันนั่งแล้วฉันตั้งเข่าเนี่ยเรามีความมั่นคงขนาดไหนในการนั่งนะคะ นั่งตั้งเข่านะคะ เริ่มแรกเลยคือมืออยู่ที่พื้นค่ะ มาอยู่ด้านหน้าของสะโพกนะคะ มือเราเลื่อนมาอยู่ด้านหน้าสะโพกแล้วโยงนิ้วเอาไว้นะคะ เพื่อใช้แรงที่นิ้วมือค่ะ ใช้แรงที่นิ้วมือทั้ง10ของเราให้ได้นะคะ หลังจากนั้น step ที่1ค่ะ ค่อยๆยกขาขึ้นนะคะ ให้เจ้า หน้าแข้งของเราเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกันกับพื้นอยู่ขนานพื้นนะคะ ราบๆไป แล้วค่อยๆดูซิว่าแค่นี้เรามีการเกร็งลำตัวมากน้อยเบอร์ไหนนะคะ แล้วก็อยู่ได้ไหม หายใจเข้าให้ลึกออกให้ยาวค่ะ step ที่1นะคะ ลองทำแค่นี้ ลองดูว่าเรา สามารถอยู่ได้ไหมในท่า สังเกตท่านี้นะคะ เวลาเราอยู่ในท่ามันคืออะไรคะ มันคือการใช้กล้ามเนื้อหน้าท้อง กล้ามเนื้อต้นขานะคะ และจริงๆก็คือโฮทั้งขาเราต้องเกร็ง เราต้องอยู่กับร่างกายทั้งขาของเราในรูปแบบนี้สำหรับท่านี้ส่วนใหญ่นะคะ คนที่ตัวตึงหรือคนที่ปวดเนี่ยก็จะเริ่มปวดต้นขามากแล้ว แต่ความปวดต้นขามากแล้วนั่นนะคือการที่เรากำลังจะสร้างกล้ามเนื้อค่ะ แล้วเจ้ากล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้านะคะ เราจะเรียกเขาว่าเจ้า quadriceps นะคะ เจ้าเนี่ยแหละค่ะ คือจะทำให้เรามีกล้ามเนื้อขานะคะ แล้วก็เซลลูไลท์ต่างๆของผู้หญิงเนี่ยก็จะหายไปถ้าเรามีเจ้า quadriceps นะคะ option แรกผ่านไปแล้วนะคะ เรามาดู option ที่2ค่ะ option ที่2เนี่ยนะคะ มือที่ อยู่กับพื้นจะเริ่มยกขึ้นมาให้อยู่ระดับเดียวกับขา ดูซิว่าร่างกายเราไปได้ไหมนะคะ อยู่ตรงนี้แล้วก็โฮไว้ประมาณ3หรือ5ลมหายใจที่อยู่นะคะ ตอนนี้น้ำก็เกร็งหน้าท้องเอา เกร็งต้นขาเอานะคะ เพื่อที่จะให้อยู่ในท่านี้ได้ และท่านี้นะคะ นอกจากที่เราจะใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องกล้ามเนื้อต้นขาแล้ว กล้ามเนื้อที่ทำงานอีกอย่างหนึ่งคือกล้ามเนื้อหลังค่ะ กล้ามเนื้อหลังของเราจะแข็งแรงมากสำหรับคนที่มีปัญหาทางด้านต่างๆของกระดูกสันหลัง หมอนรองกระดูกสันหลัง จะเป็นอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับความไม่แข็งแรงทั้งหมดทั้งมวลของร่างกายของกระดูกสันหลังนะคะ ท่านี้เป็นหนึ่งในท่าหลักๆเลยค่ะของการที่จะช่วยให้เราเนี่ยแข็งแรงขึ้นมาได้ในส่วนของแกนกลางร่างกายเพราะเราใช้หลังค่ะในการโฮร่างกายเพื่อตรึงเขาไว้ในท่านะคะ สำหรับ option ที่2นะคะคืออันนี้เห็นไหมคะนำจะต้องใช้หลังในการโฮร่างกายเอาไว้นะคะ option ที่3ค่ะสำหรับคนที่อยู่ได้แล้วไอ้ความที่จะอยู่ได้แล้วหรือยังอยู่ไม่ได้เนี่ยนะคะให้เราฝึกทุกๆวันพอเราฝึกทุกวันเนี่ยเราจะมีกล้ามเนื้อ หน้าท้องกล้ามเนื้อก้นกล้ามเนื้อต้นขามาช่วยในการ support ส่วนต่างๆของเราให้ท่านาวาสนะของเราเนี่ยสามารถอยู่ได้แบบ ตึงๆตรงๆมั่นคงไม่สั่นร่างกายไม่สั่นในครั้งแรกๆของนำท่าพวกนี้นะคะขานำจะสั่นมากๆหน้าท้องกล้ามส่วนตอนนั้นยังเป็นไขมันเยอะๆอยู่นะคะก็จะสั่นมากๆเพราะว่าเราไม่เคยใช้งานกล้ามเนื้อในส่วนนี้เลยนะคะ option ที่3ค่ะ หลังจากที่เราอยู่ใน option ที่2ในเซตนี้ได้แล้วนะคะเราลองยืดขาขึ้นตึงๆนะคะว่าอันนี้นะคะคือท่าเต็มของเจ้าท่าเรือนาวาสนะเนาะเราดูว่าเราสามารถอยู่ได้นานแค่ไหนนะคะตรงนี้เช่นกันนำต้องโฮหน้าท้องนำต้องโฮหลังเก็บกล้ามเนื้อหน้าท้องล็อกต้นขาล็อกเอาไว้ทุกส่วนนะคะพอยเท้าและแขนเนี่ยเจ้าแขนของเรานะคะอยู่ระดับเดียวกับพื้นค่ะขนานพื้นนี่คือนาวาสนะนะคะเจ้าท่าเรือเต็มๆนี่คือ option ในท่าเต็มของท่าการที่เราจะฝึกในรูปแบบนี้นะคะนั่นคือเราจะต้องฝึกร่างกายแบบนี้ทุกๆวันให้กล้ามเนื้อในร่างกายอ่ะเขามีการจำได้ว่า จะต้องเกร็งตัวในเบอร์นี้หดตัวในเบอร์นี้เพื่อจะได้ให้เข้าเป็นท่าต่างๆขึ้นมาได้นะคะโยคะเนี่ยนอกจากจะ ฝึกร่างกายให้แข็งแรงในแต่ละส่วนแล้วนะคะยังเป็นการฝึกจิตใจยังเป็นการฝึกในการหายใจไปด้วยเพราะสังเกตในท่านะคะ เราจะต้องอยู่ในท่าประมาณ3ลมหายใจหรือ5ลมหายใจซึ่งตรงนี้เป็นการสร้างสมาธิที่ดีมากๆเลยค่ะโยคะเนี่ยนอกจากฝึกร่างกายให้แข็งแรงแล้วนะคะยังฝึกใจด้วยฝึกใจในการอยู่กับลมหายใจในแต่ละลมหายใจเข้าในแต่ละลมหายใจออกและจริงๆทริคในการฝึกแบบนี้มันก็คือการฝึกสมาธิค่ะการฝึกโยคะนะคะยิ่งเราได้ฝึกบ่อยเท่าไหร่นั่นก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยได้ทำการฝึกสมาธิในทุกๆวันอย่างนำจะฝึก โยคะในตอนเช้านะคะของทุกวัน นั่นจะหมายถึงว่านำเนี่ยจะมีการฝึกสมาธิในทุกๆวันเหมือนกันนะคะ ลองดูค่ะ ลองดูร่างกายของเรานะคะว่าร่างกายของเราเนี่ยสามารถฝึกโยคะได้บ่อยแค่ไหนนะคะสำหรับนำเนี่ยถ้ามีโอกาสในการฝึกเนี่ยนำอาจจะนะคะฝึกในตอนช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นด้วย แต่ที่แน่ๆคือนำฝึกตอนเช้าของทุกๆวันนะคะ ลองดูค่ะ โยคะ นำจะพูดทุกครั้งแล้วก็ทุกคลิปเลยนะคะว่าเขาช่วยเราในทุกๆส่วนจริงๆ ช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยพัฒนาขึ้นแข็งแรงขึ้น แล้วก็ระบบการทำงานต่างๆทำได้ดีขึ้น อย่างเช่นท่านาวาสนะที่นำพูดถึงนะคะ จะเป็นท่าที่ นอกจากจะทำให้ร่างกายส่วนนอกของเราเนี่ยแข็งแรงแล้ว สิ่งที่เราจะเห็นได้ข้างในก็คือ ระบบการทำงานต่างๆเนี่ยเขาจะค่อยๆพัฒนาเพิ่มไปด้วยนะคะ เช่นระบบไหลเวียนโลหิต ระบบย่อยอาหาร ระบบขับถ่ายต่างๆนะคะ ก็จะทำงานค่อยๆดีขึ้นด้วย ลองดูค่ะ ต้องฝึกโยคะเองแล้วเราถึงจะได้เห็นข้อดีของเขานะคะ แล้วพบกันในคลิปดีๆ แบบนี้เรื่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ